สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ดอยตาปังนะครับ เป็นลานลมโชยครับ
อืม
ตอนนี้เดือน
เต็มเลย
พฤษภาคมครับ
มาอยู่สามตัว
อย่า ได้เหมือน
แล้วก็มีน้
หมามันตามมา บีบเบาๆข้าวหยดหมดแล้ว
พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว ด้านบนนี้เมื่อคืนมีฝนตกตอนเย็นนิดเดียว แต่เช้าก็มีหมอกนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ตะวันออกนี้ก็คือฝั่งอ่าวไทยครับ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือฝั่งอันดามัน
เนี่ยถ้ามองแบบเผินๆมันเหมือนกับว่าเราอยู่เสม็ดนางชีอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นภูเขา
เขางอกไปงอกมา
เขางอกมองไปในช่องเขาแล้วก็ดูไกลๆก็เหมือนกับวิวเหมือนเสม็ดนางชีเลย
ใช่ แต่ว่าเสม็ดนางชีน้ำมันท่วมไง
เออมันจะเป็นน้ำ
ใช่ ลักษณะภูเขาก็เหมือนกัน แล้วแต่จินตนาการเอาเลยอันนู้นเป็น รูปอะไรกระโดดขึ้นมา
วาน
<laughs> วานกระโดดงับเหยื่อ
หรือว่า หรือว่า หรือว่าก็อดซิลล่า
<laughs> ก็อดซิลล่า เนี่ยทางนี้มันจะมีนี่ มันจะมองกล้องมองไม่เห็นนะมั้งจะมีเข่าทะลุด้วย หมอกก็ฟุ้งเนี่ย
เขาทะลุจะมี
มองตรงไปตรงนู้นก็คือ จุดกลางเต็นท์ดอยตาปังนะครับ แต่ตรงที่อยู่เนี่ยก็คือ ชื่อลานลมโชย เข้ามา สูงกว่าเข้ามาลึกกว่า ดอยตาปัง จุดกลางเต็นท์ของดอยตาปังหน่อย
ตรงจุดกลางเต็นท์น่าจะหมอกเยอะเหมือนกันนะดูนะตรงนั้น
ไอฤดูการท่องเที่ยวที่เขาแนะนำคือฤดูกาลไหนนะ ที่ทุเรียนออกอ่ะ
ที่เนี่ยเหรอ ฮะ
ที่ทุเรียนออกอ่ะ เดือนอะไร
หลังจากหน้าฝน
อ๋อหลังจากหน้าฝน
ประมาณหน้าฝนประมาณหน้าฝนแหละ
หลังหน้าฝนไปแล้วก็จะมีทุเรียนนะครับ
ทุเรียนเขาเรียกทุเรียนหลงฤดู ของใต้ ที่นี้นะแต่เขาบอกที่อื่นออกกันหมดแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ อ๋อตอนนี้ตัวเป็นทุเรียนหนึ่งฤดูแต่หน้าฤดูของมันก็คือประมาณหน้าฝน
ที่นี่นะ
อืม
ที่ชะมุดที่เนี่ยที่มันลูกเล็กเขาเรียกทุเรียนหลงฤดูเพราะว่าถ้าที่อื่นเขาสุกกันหมดแล้วอ่ะ
อืม อืม
สุกกันหมดแล้วปุ๊บที่เนี่ย จะเริ่มงอก พอที่ของเขาหมดหน้าแล้ว ที่นี่จะได้เก็บเกี่ยวเลยทันทีพอดีกัน
ทุเรียนมันแพงก็มาจากเนี่ยทุเรียนนอกฤดู
ตอนนี้มันก็มีรถน้ำวิ่งขึ้นมาด้วยนะ เราก็สงสัยทีแรกว่ารถน้ำอะไรใช่ไหม รถน้ำขึ้นเอามารถนะรถต้นทุเรียน
ไม่เห็นไหม
ต้องขนน้ำขึ้นมารถอ่ะเพราะความข้างบนมันแรงอะนะ แต่ว่าด้านล่างอ่ะไอ้ตรงที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ที่มีหมอกเนี่ยมันมีฝนตกนะ แต่ด้านบนไม่มี
บางส่วนทุเรียนเยอะหน่อยก็
บวมไปแล้วบวมแล้วบวม
จ้างขนน้ำวันละ 7-8 พัน
เจ้าง่าวไปเร็ว
ขนน้ำอะนะเพื่อ
เงาเงา
คันละ 300เที่ยว
ที่แบบ เพื่อที่ว่าให้ต้นทุเรียนมันอยู่รอดได้อะถ้า
ทุเรียนรอด
นี่อันนี้ถ่ายอะไรอ่ะ
ทุเรียนนี่ว่าราคาขึ้นแน่
มันจะเป็นเฉพาะหน้าแล้ง
ถ่ายวิดีโอ
มันลงยูทูบอ่ะ
หนุ่ยเขาพูดอะไรไหมล่ะ
แล้วเขาจะดูอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาดูแค่
แค่นี้แหละคอนเทนต์เราไม่มีเยอะไงเราเก็บไว้ดู
กินอะไรกินขนมปังเปล่ากินโจ๊กกินมาม่า
เดี๋ยวบอกว่าคลิปนี้ห้ามดูเยอะ
กินโจ๊กหรือกินมาม่า
กินมา
ไปเอามาเลยท้ายรถไป
จบ
ไว้ถามแม่ด้วยจะได้ต้มน้ำทีเดียวเลย
เอาโจ๊กมาให้ด้วย มาม่า
ห้องน้ำก็มีหลายห้องอยู่นะครับน้ำก็มีบริการ ให้ผมเดินไปถ่าย เบอร์โทรแล้วกัน โทรสอบถาม มีไฟฟ้า
ไม่กิน
กางเกงก็จะกินอะไรมาเนี่ยเป็นเรื่องมา
อุณหภูมิก็เย็นไหม ไม่เย็นเหรอ อ๋อไม่อยากเข้ากล้องได้ไม่อยากเข้ากล้องไม่เป็นไร
ย่าเอ๊ะ สวัสดี
เพื่อร่วมทริป น้องต้นกล้า
แล้วหัวดีด้วย
เนี่ยครับเบอร์โทร ติดต่อ ถ้าขึ้นมา ไม่เจอ คนดูแลก็โทรศัพท์หาเขาจะขึ้นมา เปิดน้ำเปิดไฟให้ วันนี้ก็ ไม่ใช่ช่วงฤดูท่องเที่ยวของเขาก็ไม่มีใครมา แต่ว่าอากาศก็เย็น สบาย แต่นี่ก็ปลูกต้นหมากเยอะนะต้นสูงๆอ่ะ ถ้าอยากจะขึ้นมากินทุเรียนก็ต้องโทรถามดูนะครับว่ามีช่วงไหนมันจะมีช่วงที่เขา ผลทุเรียนออกอ่ะ นี่ครับลานลมโชย อันนี้คือฝั่งอันดามันคือทิศตะวันตก ครับงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ